วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกับรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติคนสวยของเรานะคะ คือพี่ลูกขวัญค่ะ หรือพันตำรวจโทหญิงณพวรรณปัญญา ตำแหน่งอาจารย์สบสองกลุ่มงานคณาจารย์คณะสังคมศาสตร์ โรงเรียนนายร้อยตำรวจนะคะ วันนี้จะมาพูดคุยกับเราด้วยนะคะ อ่า สวัสดีค่ะพี่ลูกขวัญ ค่ะ พี่ลูกขวัญได้ยินแล้วค่ะ
ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ ค่ะ
ค่ะ เอ่อ ต้องบอกว่าคราวที่แล้วเราพูดคุยกัน เอ่อ หลากหลายเรื่องราวเลย รวมถึงเรื่องของอาชญากรรมออนไลน์เนี่ย เราก็พูดคุยหลายประเด็นด้วยกัน แล้วก็เห็นว่าพี่ลูกขวัญเองเนี่ยได้มีการทำเกี่ยวกับการวิจัยเรื่องนี้โดยเฉพาะด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอ่าถ้าจะพูดถ้ามีโปรยหัวชื่อตอนที่เราคุยกันวันนี้จริงๆอยากจะตั้งชื่อตอนเนาะว่าแบบเสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับอย่างนี้ดีไหมคะ
ค่ะ อา
อ่า
อา
ก็หลายคน
โดนกันเยอะนะเรื่องนี้
ค่ะ <laughs> ก็โดนกันเยอะค่ะเดี๋ยวเราพูดถึงในรายละเอียดขวัญก็จะโชว์ถึงสถิติที่เกิดด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็อย่างที่รู้กันอย่างที่ทราบกันทุกวันนี้ขวัญก็ยังเป็นอาจารย์อยู่แล้วก็ได้มีโอกาสได้รับตำแหน่งค่ะได้เป็นรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีโอกาสได้มาประชาสัมพันธ์ค่ะโดยเฉพาะอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะซึ่งถ้าเราได้ดูทางท่านผบตรท่านแถลงนโยบายค่ะท่านก็ให้ความสำคัญแล้วก็กำหนดว่าปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยเป็นภารกิจเร่งด่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ค่ะ
แล้วก็ท่านมีเป้าหมายในการขับเคลื่อนว่าต้องลดสถิติคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีลงให้ได้นะคะก็มีความก็ดีใจที่งานวิจัยตัวเองเนี่ยได้สอดคล้องแล้วก็สอดรับกับนโยบายท่านด้วยแต่จริงๆงานวิจัยขวัญเนี่ยดำเนินมาตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะก็ก็เพิ่งปิดเล่มอยู่ในกระบวนการปิดเล่มขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะวันนี้ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้รับที่ได้เอาผลงานวิชาการของตัวเองที่ทำมาเนี่ยได้มาเผยแพร่เป็นองค์ความรู้ให้กับประชาชนค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ก็มันเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าจะใหม่ก็ไม่ใหม่ แต่ว่าผลกระทบแล้วก็ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆดีกว่า ใช่ไหมคะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
สร้างความเสียหายเป็นเขาเรียกว่าอาจจะไม่ได้สูญเสียทรัพย์ เอ่อ เขาเรียกอะไรไม่บาดเจ็บ แต่ทรัพย์สินนี่คือบางคนนี่ไปหมดเลยทั้งตัวเลย
แล้วมันเป็นความสูญเสียที่เจ็บปวดนะจากคนที่เรารักคนที่เราไว้ใจคนที่เราเชื่อใจนอกจากจะเสียใจที่เสียทรัพย์สินแล้วเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึก hurt ไหมอ่ะ hurt ด้วยเนาะแล้วความรักที่เราคิดว่ามันจะดีมันกลับเป็นความรักที่มันไม่มีอยู่จริงอ่ะ
อืม ค่ะ
hurt จังเลย
อืม
ค่ะ อันนี้ขอขอทวนความรู้นิดนึงจากที่เราคุยกันไปในครั้งที่แล้วค่ะที่ขวัญได้พูดถึงสามเหลี่ยมอาชญากรรม
ค่ะ
สามเหลี่ยมอาชญากรรมเนี่ยเขาพูดถึงปัจจัยที่ก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรมซึ่งทุกภาคส่วนเนี่ยต้องช่วยกันลด คุณกาวพอจะจำได้ไหมคะ
ค่ะ
อันดับแรกคืออาชญากรหรือคนร้ายใช่ไหมคะ
ได้ค่ะได้
ทีเนี้ยเราก็จะมีมาตรการต่างๆ เช่นการออกกฎหมาย การเตือนให้คนกลัวหรือว่าเคารพกฎหมายเนี่ยไม่ให้ก่อไม่ให้เกิดการกระทำความผิด โอกาสนะคะ
อืม
เราพยายามลดโอกาสอย่างเช่นทางเดินมืดเปลี่ยว แล้วก็เพิ่มแสงสว่างแสงแบบให้ดูว่ามันไม่เปลี่ยวมากเป็นต้นนะคะ
ค่ะ
เรื่องเวลาสถานที่เราก็จะเตือนว่าเราไม่ควรออกไปไหนตอนกลางค่ำกลางคืนคนเดียวนะคะ เหยื่อหรือเป้าหมายนะคะ ประชาชนเราก็พยายามจะให้ความรู้ให้ได้มากที่สุดนะคะ
ค่ะ
แต่พออาชญากรรมเนี่ยรูปแบบมันเปลี่ยนไป มันจากมันเปลี่ยนจากอาชญากรรมเป็น onsite เนี่ยเป็นออนไลน์มากขึ้น คนร้ายอยู่ที่ไหนอะคุณกาว อยู่ได้ทั่วโลก ใช่ไหมคะ
เขาเรียกว่าอยู่ในอากาศอะ
อืม
คนร้ายอยู่ในอากาศอะ
อยู่ไหนก็ได้ ใครจะเป็นคนร้ายก็ได้ โอกาสล่ะคะ เวลาได้ตลอด
อืม
ตราบใดที่คนตื่นแล้วมาจับโทรศัพท์นะคะสถานที่
ค่ะ
โอ้โห แบบไม่สามารถมีขอบเขตโลกไร้พรมแดน
Everywhere เลย
ไม่มีเลย เหยื่อเป้าหมาย คุณกาวว่าเด็กเดี๋ยวนี้ถือมือถือตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ที่จริงถ้า
อืม
ถ้ากาวเห็นนะ ห้า ขวบ ที่จริงเอาจริง ๆเดี๋ยวเนี้ยยังพูดไม่เป็น
อืม
เขาก็รู้จักมือถือแล้วอะ เขาเปิดมือถือเขาเล่นมือถือเป็นแล้วอะ
ก็สามารถเออ ใช่ใช่จนถึงคุณคุณยายคุณย่าคุณทวดที่บ้านใช่ไหมเราก็เหงาแล้วก็ซื้อมือถือให้ท่านให้ท่านส่งดอกไม้ทุกวันจันทร์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือทุกคนเข้าถึงมือถือกันหมดอ่าทีเนี้ยมันก็มีความยากขึ้นมาละทีเนี้ยค่ะตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยรวมถึงของทาง พี ซี ที ด้วยเนี่ยก็ได้กำหนดกลโกงของมิจฉาชีพออกมาเป็นเป็นสิบแปดกลโกงซึ่งขวัญก็ดีใจว่าในงานวิจัยของขวัญเนี่ยก็จะมีการทบทวนวรรณกรรมค่ะครบครบถ้วนเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พูดถึงชื่องานวิจัยตัวเองก่อนชื่ออาจจะยาวอาจจะขออนุญาตอ่านนิดนึงนะคะแนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมคอมพิวเตอร์ข้ามชาติประเภทลวงลักออนไลน์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทีนี้งานวิจัยจริงๆเนี่ยเป็นจะดูในเรื่องของโครงสร้างองค์กรจริงๆขวัญก็จะเชี่ยวชาญทางด้านนโยบายสาธารณะแล้วก็เรื่องเรื่องโครงสร้างองค์กรนะคะแต่งานวิจัยเนี่ยเมื่อเราทำการศึกษาถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นรวมถึงช่องว่างแกปอะค่ะแล้วก็แนวทางการแก้ไขเนี่ยก็มีโอกาสได้ไปทบทวนวรรณกรรมถึงรูปแบบการเกิดปัญหาอาชญากรรมนะคะวัตถุประสงค์นอกจากการศึกษาหาโครงสร้างองค์กรแล้วเนี่ยก็จะดูถึงเรื่องความร่วมมือของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพราะลำพังสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองอ่ะก็จะไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหานี้อย่างโดดเดี่ยวได้ต้องอาศัยความร่วมมือของทุกๆภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหน่วยงานอื่นๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าภาคเอกชนโดยเฉพาะสถาบันทางการเงินนะคะหน่วยงานที่ทำให้บริการเกี่ยวกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ
ได้ได้เลยค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งานวิจัยขวัญเนี่ยครอบคลุมสองรูปแบบค่ะ ชื่อที่ขวัญตั้งมาก็จะเป็นรูปแบบลวงรักหลอกโอนเงิน อันนี้มีมานานมาก
อืม
อืม อีกประเภทหนึ่งก็คือลวงรักหลอกลงทุนนะคะ หรือ Romance Hybrid Scam แล้วก็มีการทบทวนวรรณกรรมรวมไปถึงนะคะ
ค่ะ
แต่งานวิจัยไม่ได้ครอบคลุมนะคะ ขวัญตั้งชื่อว่าลวงรักหลอกแบล็กเมย์ อันนี้ อันนี้น่ากลัวนะคะเป็นการขู่กรรโชกทางเพศ
อืม ใช่ๆ
ชวนทำกิจกรรมทางเพศ โชว์รูปโป๊ เพื่อแล้วก็เอาพวกนี้มาแบล็กเมย์เราทีหลังนะคะ
อืม
ก็ชื่ออาจจะมีความแตกต่างกันนิดนึงจาก อ่า
ค่ะ
สิบแปด ปัญหาอาชญากรรมที่ได้กล่าวไปข้างต้นโดย พี ซี ที แต่ก็เนื้อหาสาระใกล้เคียงกันนะคะ
อืม
วันนี้ก็เรามาโฟกัสเรื่องเรื่อง hybrid scam ดีกว่า ลวงรักหลอกลงทุนเพราะว่าโดนกันเยอะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสครั้งหน้าเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวขวัญจะมาเล่าว่าประเทศไทยเนี่ยเริ่มเริ่มมีการแจ้งเตือน เริ่มมีประชาชนเข้ามาร้องเรียนในรูปแบบ เขาเรียกว่าขวัญจะเรียกเป็น classic romance scam ที่แบบ เป็นปัญหาคลาสสิก เช่นเป็นหลอกว่าเป็นทหารจะส่งของมีค่ามาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ค่ะ ๆ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวถ้ามีโอกาสวันหลังเราค่อยมาคุยกันถึงเรื่องนี้กันนะคะ รวมถึงอาจจะแจ้งเตือนเรื่องแบบลวงรักหลอกแบล็กเมย์ด้วย
ใช่ได้เลย
แต่วันนี้เรามาโฟกัสเรื่องลวงรักหลอกลงทุนหรือ
หลอกลงทุน
hybrid scam กันก่อน ใช่ค่ะ
ค่ะ
งานวิจัยนี้ขวัญได้รับความเมตตาค่ะตั้งแต่สมัยปีที่แล้วช่วงเก็บข้อมูลนะคะ ก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์ท่านผบตรในสมัยนั้นท่านเป็นยังยังดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะซึ่งท่านดูแล
ค่ะ
ปัญหาเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยอะค่ะก็ก็ได้มีโอกาสเป็นการเข้าพบครั้งแรกอะค่ะแล้วก็ได้สัมภาษณ์แล้วก็เล่าว่างานวิจัยเราทำอะไร
อืม
แล้วก็ขอข้อเสนอแนะให้ท่านคอมเมนต์เกี่ยวกับงานวิจัยค่ะ ซึ่งท่านให้ความสำคัญมากนะคะเกี่ยวกับการศึกษาแล้วก็
ค่ะ
ท่านค่อนข้างให้ความสนใจกับงานวิจัยที่เราจะสามารถนำผลการศึกษาเนี่ยไปเผยแพร่ความรู้ให้กับประชาชนได้นะคะ
อืม
พูดถึงลวงรักหลอกลงทุนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ขวัญขวัญส่งสถิติให้ให้คุณกาวนะคะ
ค่ะ
เอาเป็นแค่ เราเราพูดถึงสถิติตรงไหนดี เดี๋ยวก่อนนะคะ อ่า
ที่ ที่มีการแจ้งมาทางแจ้งความออนไลน์ใช่ไหมคะ?
อ่ะ ที่มีความแจ้งอ่าโอเค เอายอดสะสมอ่ายอดสะสมตั้งแต่หนึ่งมีนาคมถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมนะคะ
อืม ค่ะ
เราโฟกัสมาที่หลอกให้รักแล้วลงทุนหรือ hybrid scam นะคะ
อืม
สองพัน กว่าเคสนะคะ
โอ้โฮโอ้
คุณคุณ อาจจะดูเทียบกับอันอื่นนะคะ อาจจะดูไม่เยอะมาก แต่คุณกาวลองดูอ่ายอดความเสียหายอะค่ะ คุณกาวเท่าไหร่คะเนี่ย
อืม
แปดร้อยหกสิบล้าน
โอ้โฮ เยอะ เรานี่ทำงานแทบตาย
อืม
เก็บเงินยังไม่ได้ถึงล้านเลย
ใช่
แต่มิจฉาชีพเขาทำงานเพียงไม่กี่วันเนี่ย
ค่ะ
เขาได้เงินกลับไปเป็นหลายร้อยล้านเลยนะคะ
ใช่ค่ะอ่าเฉพาะเดือนตุลาคมอันนี้ไม่ไม่ขวัญไม่แน่ใจว่าได้ส่งให้หรือเปล่านะ หลอกให้รักแล้วลงทุนเฉพาะเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คดีเหมือนแบบจำนวนที่ประชาชนแจ้งความมา
โอ้โฮ
ยอดความเสียหายคุณกาวว่าเท่าไหร่คะ
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ล้าน
วันเดียวเนี่ยนะคะ
อ่าหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมหนึ่งเดือนนะคะเดือนเดียวเดือนเดียว
อ๋อ หนึ่ง เดือนเดียว เสียหายไปแล้วร้อย
เดือนเดียวค่ะ
กว่าล้าน
ร้อยกว่าล้านค่ะแล้วมันยอดมันขึ้นขึ้นเพิ่มขึ้นเยอะแบบเยอะมากๆเลยอะค่ะ
โอ้ คือเป็นอาชีพที่เงินสะพัดมากเลยนะคะมิจฉาชีพเนี่ย
โอ้โห ใช่ ค่ะ ใช่โอ้แทบจะเปลี่ยนชื่อตอนเมื่อกี้เราตั้งชื่อตอนว่าอะไรนะคะเสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับเนี่ยนะคะ
เสียเป็นแสนแขน <unintelligible>
อันนี้น่าจะแบบเสียเป็นล้านก็ยังอยู่บนคานเหมือนเดิมนะคะ แถมเสียเงินด้วยอ๋อแคปชั่นนี้พอได้ค่ะเจ็บปวดไหมคะเอาเหมือนบูลลี่ตัวเองเบาๆด้วยนะคะ
เออ อันนี้เจ็บปวด
พูดถึงเรื่องความรักนะคุณกาวทุกคนต้องการความรัก
ค่ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิดเลยนะคะ
อืม
อยากโดนรักนะแต่เราก็ไม่ได้อยากโดนหลอกใช่ไหมคะ
ใช
เน่อะเรื่องความรักเป็นเรื่องปกติค่ะ ถ้าใครเรียนทางด้านจิตวิทยามาหรือว่าทฤษฎีองค์กรมาเนี่ยเขาจะคุ้นกับอ่าลำดับขั้นความต้องการของมาสโลว์ซึ่งซึ่งหลายคนเนี่ยเมื่อโดนหลอกเนี่ยรู้สึกแบบเฮ้ยอาย บางทีเนี่ยในเรื่องปกติไม่โดนหลอกแดมแค่โดนเทอ่ะยังยังไม่กล้าเล่าให้ใครฟังใช่ไหมคะแต่เรื่องหลอกจากใครก็ไม่รู้เขาไม่ใช่ตัวจริงด้วยซ้ำนะคะ
อืม ใช่ อืม
เราเรามีค่าน้อยกว่าคนคุยอีกเอาจริงๆแล้ว
เออ
เพราะเราไม่รู้ว่าตัวตนจริงๆเขาคือใครอ่ะคนที่เราหลงรักเนี่ยคือใครรูปที่เขาใช้วิดีโอที่เขาส่งมามันมันไม่ใช่ของเขาเลยอะค่ะค่ะทีเนี้ยเอาจริงๆมันคือเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้น่าอายขนาดนั้นเพราะว่าเราต้องยอมรับให้ได้ว่าความรักเนี่ยเป็นความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ทุกคนอืมทุกคนต้องการความรักความอบอุ่นแต่เราก็ไม่อยากให้ทุกคนถูกใช้ความรักหรือความต้องการตรงเนี้ยของของเราเนี่ยไปเป็นจุดอ่อนแล้วก็ให้มิจฉาชีพเข้ามาหลอก
คือใคร อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ทีเนี้ยค่ะขวัญได้มีโอกาสสัมภาษณ์อ่าผู้เสียหายค่ะว่าว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวขวัญเล่าเล่าในสองกรณีนะคะที่ได้ไปสัมภาษณ์มานะคะผู้เสียหายท่านหนึ่งอ่ะชื่อว่าอ่าเป็นชื่อนามสมมติชื่อว่าคุณการ์ตูนแล้วกันนะคะคุณการ์ตูนเนี้ยได้รู้จักกับหนุ่มคนจีนผ่านแอปพลิเคชันแบบแอปพลิเคชันหาคู่
ค่ะ ค่ะ
อืมจริงๆเมื่อตอนแรกๆนะคะไอ้ Hybrid Scam เนี่ยคนหลอกส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นอ่าคนหนุ่มสาวหน้าตาดี
อืม
ใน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 แถบเอเชียเพราะว่าก็ตามตามเทรนด์นะคะว่าว่าในสมัยปัจจุบันคนหนุ่มสาววัยหนุ่มสาวก็จะชอบ
ค่ะ ปัด ปัดเลย
ปัดปัดนิดนึงแล้วก็จะอ่าตีตีมวยมวยค่ะก็จะอยู่ในกระแสนิดนึง
อือ ๆ ค่ะ
แอปพลิเคชันหาคู่ค่ะพอคุยไปได้สักระยะเนี่ยเขาก็จะเริ่มแบบเอ้ยเราเปลี่ยนมาคุยกันทางแบบ WhatsApp ไหมทาง ไลน์ไหมนะคะทีเนี้ยเหมือนเหมือนสมมติว่าขวัญกับคุณกาวเนี่ยค่ะขวัญขวัญเป็นมิจฉาชีพละกันนะคะคุณกาวเป็นเหยื่ออันนี้ละกันก็แบบเอากาวเราแบบเอ้ยคุณกาวเราย้ายมาคุยช่องทางทาง
อืม ค่ะ อืม
ไลน์ไหม นะคะพอคุยไปสักพักสร้างความสนิทสนมเชื่อใจแล้วเนี่ยขวัญก็จะเล่าละแต่ว่าขวัญเป็นมิจฉาชีพเนาะว่าเนี่ยก้าวขวัญลงทุนนะเนี่ยผ่านช่องทางเนี้ยทุกวันเนี้ยขวัญไม่ทำงานเลยนะเออมันได้ปันผลเยอะมาก
อืม ค่ะ อืม
ขวัญอยู่เฉยๆเลยเงินต้นก็ไม่เสียเนี่ยแต่ยูยูไม่ต้องเชื่อไอนะยูไม่ต้องลงทุนผ่านไอเลยก็ได้เดี๋ยว
ค่ะ อืมๆ
ยูติดต่อผ่านลูกค้าสัมพันธ์ผ่านบริษัทเลยไม่ต้องไม่ต้องเกี่ยวกับไอเลยแต่ถ้ามีปัญหาอะไรสงสัยน่ะยูถามไอนะ
อา เออ อืม
อ่าเหมือนกาวถามขวัญนะเดี๋ยวขวัญให้คำแนะนำได้แล้วเนี่ยลงทุนน่ะเนี่ยเรารักกันเราปรารถนาดีต่อกันกาวไม่ต้องคิดอะไรมากขวัญลงทุนอะไรกาวก็ลงทุนตามขวัญ
อืม ค่ะ อืม
อ่าน่าสนใจไหมคะ
อืม เหมือนว่า
น่าสนใจ
ถ้า ถ้ามันจะขาดทุนฉันก็เสียด้วยนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนกับว่าสร้างให้เราร่วมหัวจมท้ายกันไปด้วยกัน
อ่าใช่ใช่เหมือนแบบ เพื่อนกันนะ ใช่ แต่มันก็เริ่มมาจาก romance scam ก่อน เริ่มมาจากความการสร้างความประทับใจ
อืม
การชอบการพูดคุย
อืม
แล้วมิจฉาชีพกลุ่มเนี้ยค่ะ เป็นกลุ่มที่ใช้ภาษาอังกฤษได้ดี มีความรู้เรื่องการลงทุน
ค่ะ
รอบรู้ หรือเขามี
อืม
จิตวิทยาสูงมาก แล้วก็มีความทันสมัยในการสามารถพูดคุยกับกับพวกเราได้ แล้วคนที่กลุ่มบุคคลที่ตกเป็นเหยื่อนะคะคุณกาว
ค่ะ
เป็นกลุ่มที่มีมีการลงทุนอยู่แล้วด้วยนะ อืมคือเขามีความรู้การลงทุนเนี่ยพอสมควรนะคะแต่อาจจะด้วยความเชื่อใจด้วยความสนิทสนมก็มีความคล้อยตามทีเนี้ยวิธีการหลอกลวงเขาอะค่ะก็จะใช้วิธีการให้หลอกลงทุนด้วยยอดเงินน้อยๆก่อนอย่างอย่างอ่าคุณการ์ตูนเนี่ยเป็นนามสมมุตินะคะลงทุนสี่พันอ่าสี่พันก่อนคุณกาวสี่พันโอเคใช่ไหมโอเคสี่พันลงทุนไปลองถอนเงินคืนลองถอนกำไรที่ได้คืนถอนได้ด้วย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อืมถอนได้
อา คือเหมือนกับว่า
อ่า
ให้รู้สึกว่าลงไปแล้วฉันได้เงินจริง ๆ ถอนออกมาได้จริง ไม่ได้โดนหลอก่นะ
ใช
อัน มันเป็นมันเป็นสเต็ปแรกของการหลอกด้วยซ้ำ
ไม่ได้โดนหลอก
อันเนี้ย
ใช่ใช่คือทุกหลายๆกรณีนะคะเป็นแบบนี้ครั้งสองครั้งแรกเนี่ยถอนได้อุ๊ยถอนได้จริงเงินเข้าบัญชีจริง
อืม ค่ะ อืม
ไปดูแอปพลิเคชันของธนาคารเอ้ยของไอ้บริษัทปลอมเนี่ยเอ้ยก็ดูน่าเชื่อถือนะเวลาเราฟีดแบบโอนเงินไปปุ๊บระบบมันก็ขึ้นนะเราไปดูแบบโปรไฟล์ตัวเองเฮ้ยมันก็กราฟมันก็ขึ้นนะคือทุกอย่างมันดูมันดูสอดคล้องกันหมดรวมถึงคนที่เรากำลังคุยอยู่คนที่เรากำลังมีความสัมพันธ์ออนไลน์อยู่เนี่ย
อืม ๆ ค่ะ อืม อืม
เขาก็แบบเหมือนแนะนำเราไปด้วยเหมือนลงทุนไปพร้อมๆกันเขาก็เหมือน share screen ของเขามาให้ดูด้วยว่าเขาก็ลงนะอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
จนเราเชื่อใจโอนเงินขึ้นเข้าไปเรื่อยๆค่ะอย่างในกรณีเนี้ยตอนแรกลงไปลงไปสี่พันบาทนะคะหลังๆก็ลงไปเป็นแสนนะประมาณแสนกว่าบาทแล้วทีนี้เริ่มแบบเอ๊ะแปลกๆละอยากได้เงินคืน
อือ ๆ อืม
เขาไม่เขาก็จะมีวิธีการหลอกจนกว่าเราจะหมดตัวเช่น
อืม
เอ้ยคุณคุณยังไม่ครบสัญญานะที่จะฝากเงินลงทุนไว้ดังนั้นเนี่ยคุณต้องเสียค่าปรับหรือว่าเสียค่าภาษีอากรอะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะใช้คำศัพท์ยากๆหน่อยอะค่ะ
ค่ะ
บอกว่าอย่างอ่ะกาวจะถอนเงินใช่ไหมแกต้องเสียค่าธรรมเนียมก่อนนะ
อือ ๆ
อันนี้ก็ต้องไปหาค่าธรรมเนียมมาโปะ เขาบอกเอ้ยไม่พอมันยังมีข้อนู่นนั่นนี่ที่คุณยังไม่ได้อ่านสัญญาตอนที่คุณดำเนินการที่จะลงทุน
อื
เราก็จะหาเงินมาเรื่อยๆเพื่อที่จะอยากได้เงินก้อนของเราอะออกมา
อๆ ๆ อืม
มันดันเป็นว่าแทนที่จะเสียไปแค่เงินเงินต้นนะคะ มันก็จะเสียเงินค่ากระบวนการที่เราพยายามจะเอาเงินนั้นออกมาจนมิจฉาชีพเขาเริ่มรู้แล้วว่าเราเริ่มเริ่มแบบเอออาจจะไม่มีเงินแล้วนะหรือว่าเริ่มไหวตัวทันแล้วเขาก็จะหายไปแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันก็หายไปด้วยพร้อมกับเงินเราที่หายไป
อืม อืม
อืม
ค่ะ เออ อันเนี้ยอันเนี้ยมีเจอเยอะนะคะ
อีกกรณี ใช่อ่า ค่ะใช่อันนี้คือเจอเยอะมาก อีกกรณีก็เช่นกันค่ะคล้ายๆกันไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันหรือหลอกให้ลงทุนผ่านเอ่อเป็นเว็บไซต์ปลอม
ค่ะ
อืม อันนี้อันนี้ก็มีอีกรายหนึ่งที่ไปสัมภาษณ์นี่เสียหายไปประมาณหนึ่งล้านกว่าบาทมันก็เลยเยอะไงคุณกาวเพราะยอดทั้งหมดที่เราดูที่จากสถิติที่มันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะเพราะว่ายอดในการลงทุนเนี่ยมันเป็นเงินเก็บ
อืม ค่ะ
อืมคนเอาเงินเก็บมาลงทุนมันก็เลยมันก็เลยเสียเยอะขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ ก็
อืม
อย่างหลอกลงทุนเนี่ย ที่จริงแล้วเนี่ย ตอนที่กาวเข้าไปช่วยงานที่ศูนย์ พี ซี ที เนี่ย ก็ไปนั่งฟังหรือว่าคนที่เขาเข้ามาแจ้งอะ มีทั้งแบบกรุ๊ปใหญ่ มีทั้งแบบมาเดี่ยวเนี่ย บางคน โดนไป ยี่สิบ กว่าล้านที่กาวเจอนะคะยี่สิบสี่ล้าน
อืม
ลักษณะเดียวกันเลยคือเขา เอ่อ เจอมาจากแอปหาคู่ แล้วเขาก็พูดคุย
อืม
พูดคุย เขาใช้ความอดทนมากเลย อันนี้ต้องบอกว่ามิจฉาชีพไม่ใช่เข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะหลอกเลยอ่ะ เขาใช้เวลาประมาณเดือนถึงสองเดือน เพื่อที่จะทำให้เรารู้สึกว่า เขา เขาเป็นเพื่อนเราจริงๆอ่ะ เขา เขาคือคนนึงที่แบบสนิทกับเราอ่ะ
อืม
เขาใช้วิธีการแบบใช้เวลานานมาก แล้วก็ เริ่มจากที่พี่ขวัญเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือ เอ่อ เหมือนกับแบบว่ามีช่วงนี้เขาลงทุนอะไรได้รายได้ยังไง แล้วช่วงแรกก็ได้มาจริงๆ แต่พอ
อืม
ผ่านไปสักระยะพอเพิ่ม พอคน คนเราพอได้เงินเยอะก็อยากจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พอวันนึง มันหายไปเลยอ่ะ แล้วเงินที่ลงไป ยี่สิบ กว่าล้านคือก็คือหายตาม แล้วพวกเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันอยู่ต่างประเทศอ่ะ มันไม่ใช่มันไม่สามารถที่จะ
อืม
ตำรวจไทยจะไปจับได้ หมดหรืออะไรก็ตาม อย่างมากก็คืออาจจะบัญชีม้าเล็กๆน้อยๆที่อยู่ในประเทศไทย แต่ว่าเงินหลักๆที่จริงแล้วมันไปต่างประเทศหมดแล้ว ใช่ไหมคะ
การโยกย้ายเงินมันรวดเร็วมากค่ะ เดี๋ยวขวัญจะขออนุญาตไปที่แผนภาพนะคะ
อืม
อันนี้เป็นดึงมาจากในงานวิจัยขวัญนะคะ
ค่ะ
ว่าแผนผังที่มันเกิดความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
มันมันไม่ได้แค่แบบตรงไปที่ผู้เสียหายอย่างเดียว บางทีเนี่ยเขาหลอกให้เราลงทุนในแพลตนอกจากแพลตฟอร์มปลอมด้วยเงินแล้วเนี่ย
อืม
ด้วยสินทรัพย์ดิจิทัลเขาก็เขาก็หลอกลวงด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
อาชญากรเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ต่างประเทศค่ะในมีหลายกรณีเราพบว่ามีผู้ร่วมกระบวนการความผิดเนี่ยอยู่ในไทยด้วยไม่ว่าจะโดนหลอกมาให้ทำหรือว่าตั้งใจตั้งใจก็ตามนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
นั้นกระบวนการที่เกิดขึ้นเนี่ยโดยเฉพาะ Hybrid Scam เนี่ยมันมีสอง สองอย่างก็คือหนึ่งให้โอนเงินโดยตรงไปยังแพลตฟอร์มปลอมนะคะซึ่งบริษัทที่เขาบอกว่าเป็นลูกค้าสัมพันธ์หรือว่าอะไรเงี้ยคือเป็นเป็นแก๊งเดียวกันหมดเลยอะนะคะ
อืม อืม
อีกในกรณีหนึ่งก็คือการลงทุนในแพลตฟอร์มปลอมด้วยสินทรัพย์ดิจิทัลก็คือแบบให้หลอกเอาเงินออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นการกระบวนการการติดตามเส้นทางทางการเงินเนี่ยมันมันทำได้ค่อนข้างยากมากอะนะคะการโอนเข้าบัญชีม้าก็ตามกว่าจะไปถึงอาชญากรผู้กระทำความผิดมันมีการโยกย้ายเงินที่ค่อนข้างรวดเร็วค่ะ
ค่ะ อืม
ดังนั้นสิ่งสิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดเลยก็คือการป้องกันตัวเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อเดี๋ยวขวัญขอเล่าอีกกรณีหนึ่งนะคะอันนี้คือได้ได้ได้มีโอกาสพูดคุยกับเพื่อนนะคะแล้วก็คนใกล้ตัวโดนหลอกนะคะด้วยด้วยการที่จริงๆปัญหาอาชญากรรมพอมันพอคนเห็นนะคะว่ามันมันมีการหลอกลวงง่ายขึ้นเนี่ยมันเริ่มมีการลอกเลียนพฤติกรรม
ได้ค่ะ อืม อืม
จากเมื่อก่อนเนี่ยนอกจากแอปพลิเคชันหาคู่แล้วเนี่ยคนมิจฉาชีพกลุ่มนี้ชอบไปแฝงตัวในกลุ่มไลน์เกี่ยวกับการลงทุนด้วยนะคะในบล็อกในอะไรอย่างเงี้ยที่แบบคนคุยกันเรื่องการลงทุนอาจจะไม่ใช่การใช้ความรักหรอกแต่อาจจะใช้การสนิทสนมการเชื่อใจการรู้สึกว่าเป็นเพื่อนกันในการหลอกให้ลงทุนก็
อืม ค่ะ
ก็พบในหลายกรณีนะคะอีกกรณีหนึ่งก็คือการหลอกผู้สูงอายุให้ลงทุน
อืม
อืมอันเนี้ยไม่ได้เป็นคนต่างชาติแล้วเป็นคนไทยเพราะว่าการแชทกันพูดคุยแต่กรณีคือใกล้เคียงกันแล้วเขามีวิธีการที่แยบยลมากคือเขาจะหลอกคนสูงอายุที่ที่มีความสนใจก็เอาเงินเก็บของตัวเองเนี่ยที่อาจจะลงทุนในช่องทางต่างๆเนี่ยมาลงทุนก่อนตอนแรกก็หลอกลงทุนเหมือนกันค่ะด้วยแบบวิธีการที่สามารถที่จะถอนเงินคืนได้อาจจะเป็นช่องทางลงทุนจริงๆแอปพลิเคชันจริงอะไรบางอย่างก็ตามสักพักเขาก็หลอกด้วยการเปลี่ยนแอปพลิเคชันบอกว่าเนี่ยคุณแม่นะคะเดี๋ยวทางบริษัทมีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่
ค่ะ อือ ๆ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อ่าแล้วเขาทำแบบใกล้เคียงกันมากเลยขอคุณแม่โอนเงินแบบย้ายโยกย้ายเงินเนี่ยจากแอปพลิเคชันเนี้ยมาแอปพลิเคชันเนี้ยด้วยการโอนเข้าบัญชีนี้นี้นี้อย่างเงี้ยค่ะ
อือ ๆๆ
อ่าคุณแม่ก็หลงเชื่อนะคะแล้วก็ด้วยด้วยการที่จะอาจจะกลัวอาจจะกังวลว่าพอเริ่มแบบเอ๊ะอยากได้เงินต้นคืนนะเนี่ยแล้ว
ค่ะ
กลัวลูกรู้ว่าเอาเงินเก็บเนี่ยไปลงทุนโดยที่ไม่ได้บอกลูกก่อน คือท่านก็พยายามที่จะแก้ปัญหาด้วยตัวเอง
อืม
ด้วยการเอาบ้านไปจำนอง
ค่ะ
เอาทรัพย์สินไปขาย เพื่อเอาเงินไปเสียค่าธรรมเนียมต่างๆ เพื่อจะเอาเงินก้อนเงินเก็บตัวเองเนี่ยออกมา
อืม
คือเหมือนท่านก็พยายามจะแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง
ค่ะ
แต่มันเป็นการเข้าทางทางมิจฉาชีพ
อือ ๆ ๆ
อืมคือกระบวนการมันมันใกล้เคียงกัน
ค่ะ
นี่ที่สิ่งที่ขวัญจะชี้ให้เห็นว่ามันมีการลอกเลียนพฤติกรรม ตอนแรกมันมันจะมาจากคนในเอเชียเราก่อน อาจจะเป็นต่างชาติ แต่ปัจจุบันกรณีที่พบเนี่ย
อืม
จากที่ได้ฟังเขาเล่ามาเนี่ย กลายเป็นว่าคนคนไทยเริ่มมีพฤติกรรมการลอกเลียนในการก่ออาชญากรรมประเภทนี้ อืมตัวเลขตัวเลขเพิ่มขึ้นสูงมาก
อืม อันนี้มันน่าเจ็บใจอย่างหนึ่ง คือมันเป็นคนไทยด้วยกั่นเองอะ
ใช่ใช ใช
แล้ว
่
คุณมาหลอก
อืม
หลอกคนกันเองอะ แต่ว่าทั้งทั้งนี้เนี่ยเราก็อยากจะให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของเรื่องนี้
อืม
แล้วก็พยายามไม่ตกเป็นเหยื่อ เอ่อ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่ามิจฉาชีพอะเขาก็คอยสอดส่องเนาะว่าเทรนด์ของความสนใจของคนมันไปทางไหน แล้วเขาก็พยายามที่จะไปจับจุดอ่อนตรงนั้นแหละ คือบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่คิดว่ามิจฉาชีพมันจะอยู่ใกล้ตัวเราขนาดนี้ วันหนึ่งอยู่ดีมาไม่คาดคิดเลย แล้วเราคิดว่าเราเช็คดีแล้วตรวจแล้ว เพราะว่าสังเกตว่าถ้าเป็นเรื่องของการโดนหลอกลงทุนเนี่ย ผู้เสียหายส่วนใหญ่เป็นคนที่มีการศึกษาที่สูง
อืม
รวมถึงเป็นเจ้าของบริษัทห้างร้านต่างๆเยอะมาก อันนี้เป็น เป็นสถิติที่ทำให้เราต้องหันมามองว่าทำไมคนกลุ่มนี้ถึงตกเป็นเหยื่อได้ง่าย
อืม
อาจจะต้องเป็นเรื่องของ เอ่อ ลักษณะว่าเราจะออกมาเตือนภัยให้คนกลุ่มนี้เนี่ยเขาเข้าใจยังไง เพราะว่าต้องเชื่อว่าคนกลุ่มนี้เขาจะมีความคิดอย่างหนึ่งว่าเขาอ่ะ เอ่อ มีการตรวจสอบดีแล้ว เขาเช็คดีแล้ว
อือหือ
เขาถึงได้ยอมลงทุนไป เราพยายามที่จะทำไงก็ได้ให้เรานำมิจฉาชีพให้ได้ อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นโจทย์สำคัญที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะต้องเอาไปทำเลยใช่ไหมคะ
อืม เราเราเตือนเพราะเราห่วงคุณนะคะแต่คนส่วนมากเวลาดูข่าวแจ้งเตือนตำรวจแจ้งเตือนเราปัดผ่านละ
อืมอืม
นะ ก็ก็จริงเราเตือนเพราะเราเป็นห่วงนะคะไม่อยากให้คุณตกเป็นเหยื่อนะคะอยากให้ทุกคนมีความรักที่ดีอืมไม่อยากให้ใครใช้ความรักมาทำร้ายคุณ
อืม อืม
อืม
งั้นเนี่ย
ค่ะ
รักตัวเองดีที่สุด
รักรักษาเงินในกระเป๋าของตัวเอง
จงรักตัวเอง รักษาเงินในกระเป๋าตัวเองด้วย <laughs> นะคะแต่ว่า
<chuckles> ค่ะ <chuckles> ค่ะ
คือตำรวจก็พยายามทำหน้าที่แหละค่ะ แต่ว่าบางครั้งการจับมันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ แต่ต้นเหตุคือการไม่ถูกหลอก ดังนั้นเนี่ย อันนี้น่าจะเป็น สิ่งที่ต้นทางอ่ะมีคนบอกอ่ะเรื่องเว็บพนันเว็บพนันเราเกริ่นนิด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 ดีกว่านะคะว่าอ่ะหนึ่งเลยเว็บพนันเนี่ยทำไมบางคนบอกทำไมไม่ปราบสักทีเซิร์ฟเวอร์พวกนี้ส่วนใหญ่อยู่ต่างประเทศเนาะพี่ขวัญอยู่ต่างประเทศซะส่วนใหญ่เลยแล้วการ
อืม
การที่ไปปิดบางทีเขามาในรูปแบบของการแฝงต่อให้เราปิดเว็บนี้เขาก็จะไปเปิดเว็บใหม่ๆได้เพราะว่าพวก host อะไรต่างๆที่มันเป็นของต่างประเทศนะแต่ว่าเอ่ออันนี้เรื่องพนันก็น่าจะเตือนเรื่องในเรื่องของ อย่าอย่าอย่าเล่นพนันนั่นแหละค่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่รู้จะเตือนอะไรจริงๆเรื่องพนันมันเป็นเรื่องที่มีมานานมากก็คืออย่าเล่นพนันดีที่สุดค่ะ
เออ อืมอ
อันนี้เราจงใจไปให้เขาเอาเงินไปให้เขาเลยอ่ะ
ืม อืมนี่ขวัญกำลังคิดอยู่ว่าแบบเตือนว่าอย่าเล่นพนันก็ยังโอเคนะแต่ถ้าเตือนว่าแบบ อย่าหลงรักใครอันนี้ยากนะ
เออใช่
<laughs> เออเออเออยากยากนะคะ
เพราะว่า หลอกให้รักเนี่ยคือ
หลอกเราอืมใจร้ายเนาะใจร้ายมาก
ใช่
อืมค่ะ
อืมงั้นเนี่ยก็ก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะคะ ก็พยายามพยายามอย่าตกเป็นเหยื่อแล้วก็เราก็จะพยายามออกมาย้ำซ้ำๆเพราะบางทีบางทีนานไปก็ลืมลืมตัวบ้างนะคะเดี๋ยวพอเหมือนกำลังจะเริ่มรักแล้วเดี๋ยวมาฟังคลิปเราเผื่อจะได้เอะใจ แล้วก็หันกลับมาดูแลเงินในบัญชีตัวเองนะคะขนาดญาติพี่น้องเรายังไม่อยากจะให้เงินเลยแล้วเราไปให้คนที่เราไม่รู้จักไม่ได้โตมาด้วยได้ยังไง
อืม
นะดังนั้นก็ฝากเรื่องนี้ไว้วันนี้ก็ที่จริงแล้วอยากคุยต่อแต่ว่าเผื่อพี่ขวัญมีธุระปะปังเดี๋ยวไม่มีโอกาสเรากลับมาคุยกันต่อดีกว่าเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุยได้ไม่รู้จบ
ค่ะ
แล้วก็ยังเผื่อจะมีมีเขาเรียกอะไรนะคะ
อืม
รูปแบบใหม่ๆ มาฝากกันอีกด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นภารกิจเร่งด่วนของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในวันที่ท่านแถลงนโยบายมาด้วยนะคะในเรื่องของการปราบปรามปัญหาอาชญากรรมทางออนไลน์ด้วยพี่ขวัญก็มาดูแลเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ก็จะเป็นคนที่อ่าช่วยประชาสัมพันธ์ค่ะแจ้งเตือนไม่ให้ประชาชนตกเป็นเหยื่อ ค่ะ
โอเค
แล้วสุดท้ายขวัญขอฝากไว้นะขอให้ทุกคนมีความรักมีความรักที่ดีนะคะ
ได้ ได้
มีความรักที่ที่ที่สมหวังนะคะไม่อยากให้ใครถูกใช้จุดอ่อนตรงเนี้ยเป็นความต้องการพื้นฐานของคนทุกคนเนี่ยทุกคนต้องการความรักความอบอุ่นนี่เป็นเรื่องปกติ
อืม
แต่อย่าให้ใครใช้ความจุดอ่อนตรงเนี้ยความต้องการพื้นฐานของเราเนี่ยมาเป็นเครื่องมือในการหลอกเอาทรัพย์สินของเราไปค่ะ
ค่ะ อืม ได้ค่ะอันนี้พูดถึงวันที่แปดนิดนึงที่เราจะไปกันพี่ขวัญ
อ่าค่ะ
อ่าค่ะ
<laughs> ก็ เอาพูดพูดแล้วเขินเลยนะคะเป็นกิจกรรมที่ที่ขวัญรักด้วยแล้วก็เป็นกิจกรรมดีๆที่ทาง ตำรวจนะได้ทำบริการให้กับประชาชนนะคะก็เป็นตำรวจม้าอาชาบำบัดนะคะบำบัดใครก็เป็นบำบัดเด็กกลุ่มเด็กพิเศษนะคะเด็กสมาธิสั้นออทิสติกนะคะโดยการใช้การขี่ม้าการทำกิจกรรมนะคะก็เป็นแง่มุมดีๆอีกแง่มุมหนึ่งนะคะในตัวขวัญเองเนี่ยขวัญออกกำลังกายด้วยการขี่ม้าอยู่แล้วนะคะก็ก็ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะที่จะได้ได้เอาทักษะตัวเองตรงนี้ไปไปร่วมเป็นกิจกรรมดีๆเพื่อคนอื่นค่ะ
ค่ะ อืม ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงแล้วเนี่ย เราก็จะเก็บภาพบรรยากาศเนี่ยมาฝากคุณผู้ชมกันด้วย ก็สามารถติดตามกันได้ แล้วก็คงจะได้กลับมาพูดคุยกับพี่ลูกขวัญบ่อยๆนะ เพราะว่า
ค่ะ
เราก็ <coughs> ตัวกาวเองก็ถือว่าได้ทำบุญด้วยที่เราได้เตือนให้คนไม่ตกเป็นเหยื่อนะคะ แล้วก็ เรื่องราวยังคงมี มีอีกมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตือนภัยเรื่องอะไรก็ตามการปลอมหรือการกู้เงินอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราก็รวบรวมข้อมูล แล้วเดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะคะ
ค่ะ
อืม ก็วันนี้ต้อง <coughs> ขอบคุณพี่ลูกขวัญมากเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็เดี๋ยว
ค่ะ
เราคงได้นัดมาสัมภาษณ์ออนไลน์กันอีก เพราะว่ารู้สึกว่าวันนี้นี่มีคอมเมนต์มาเยอะมากเลยนะคะ ปกตินี่จะค่อนข้างเงียบเหงานิดนึง แต่วันนี้รู้สึกว่าแบบเออแสดงว่าทุกคนให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องการเตือนภัยออนไลน์นะคะ มากขึ้นเนี่ยมีคนฝากด้วยนะคะ วีโก้ยังมีอะไหล่แต่หัวใจไม่มีสำรองนะคะ
อืม
เงินก็เช่นกันค่ะ ตอนนี้เงินไม่มีสำรองใช้เลยนะคะ
<laughs> ต้องต้องหาแคปชั่นสู้กลับไหมคะบางครั้งความรักก็เกิดเกิดขึ้นง่ายจนน่าตกใจนะคะแล้วก็จากไปไวเหมือนเงินในกระเป๋าตังค์
<laughs> <laughs> สู้ด้วยแคปชั่นสู้ด้วยแคปชั่นนะคะ
<laughs> เออสู้ด้วยแคปชั่นค่ะ ค่ะ
อ่า ดีดีค่ะ ก็ เอ่อ ขอบคุณผู้ที่รับชมเรานะคะ มาตลอด หวังว่าวันนี้เนี่ยสารของเราเนี่ยน่าจะส่งถึงท่าน แล้วก็ฝากท่านเนี่ยไปบอกคนรอบข้างนะคะ หรือว่าแชร์คลิปนี้เนี่ยให้กับเพื่อนๆใน Facebook เนี่ยได้ดูกัน เพราะบางทีอย่างน้อยผ่านตาเขา ถ้าวันหนึ่งเขาต้องการข้อมูลเพิ่มเติม เขาจะได้รู้ว่าเขาจะมาฟังที่ไหนนะคะ หรือว่าจะแจ้งข้อมูลได้ที่ไหนก็ฝากทุกคนด้วย ก็วันนี้เนี่ยก็เวลานี้ก็ได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะกลับมาคุยกันใหม่ ก็ขอลาทุกคนไปด้วยนะคะ เราสองคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ